สองโลห้าสิบครับสองโลห้าสิบ โน่นโน่นโน่น สองโลห้าสิบครับ
จำชื่อกูไว้ชื่อกูดอลลาร์ถ้านามสกุลเป็นบาทก็อย่ามาวัดมาเทียบกับดอลลาร์ ดอลลาร์จำเอาไว้ชื่อกูมันไม่ใช่เงินกูเตือนกูบอกมึงแล้วไอสัตว์ว่าอย่ามาเล่นกับเพลิง จำชื่อกูไว้ชื่อกูดอลลาร์ถ้านามสกุลเป็นบาทก็อย่ามาวัดมาเทียบกับดอลลาร์ ดอลลาร์จำชื่อกูไว้มันไม่ใช่เงินกูเตือนกูบอกมึงแล้วไอสัตว์ก็อย่ามาเล่นกับเพลิงชีวิตมันไม่ได้ง่ายกูต้องลำบากตากตำกูศรัทธาแค่
สวัสดีครับผมดอนหลา Channel นะครับผมวันนี้เราจะไป
ไปไหน
ไปชายเมียงชายเมียงพัทยา นะครับผม
โอเค
ไปดูกันนะฮะว่าจะมีอะไรคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากหรอกฮะ วันนี้เราจะไปพัทยาไม่ได้เลยนะครับถ้าเราไม่ได้สนับสนุนโดย
ได้ได้
ปุ๊บ ปุ๊บขึ้นปุ๊บ <laughs> โดยเต็นท์ดอลลาร์ยี่สิบสามกาลาดนะครับผมขอบคุณรถดีๆจากรถ ทางเต็นท์เขานะครับ คันนี้เขาให้มา
ฟรีฟรี
ใช่ให้มาลองขับโดยฟรีๆนะครับผม ชื่อรถคันนี้ชื่อรุ่นว่า แซด สามห้าศูนย์ Fernandi Cabriolet นะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด เอ็ม ถ้าใครอยากได้ส่วนลด มาจากคลิปนี้ได้เลย สิบเปอร์เซ็นต์
จำชื่อกูไว้ชื่อกูดอลลาร์ถ้านามสกุลเป็นบาทก็อย่ามาวัดมาเทียบกับดอลลาร์ ดอลลาร์จำเอาไว้ชื่อกูมันไม่ใช่เงินกูเตือนกูบอกมึงแล้วไอสัตว์ว่าอย่ามาเล่นกับเพลิง จำชื่อกูไว้ชื่อกูดอลลาร์ถ้านามสกุลเป็นบาทก็อย่ามา
อ่าสวัสดี อืมพี่วะ แหม
กินคุ้น
อ่าสวัสดีครับนี่ก็อยู่ที่มอเตอร์เวย์ หลายคนก็เคยเคยมาแล้วแหละ สมัยเด็กๆต้องมาตลอดเป็นไรไม่รู้นี่ได้ นี่มา
ๆเขาไม่เข้าเขาไม่เข้า
ไม่จ่ายก็เลยปิดไว้อ่ะเราพักเสร็จแล้วไปลุยเลยเจอกันที่นู่น บาง
จอดรถทำอะไรอ่ะ
ติดหน้าเนี่ย ร้อนไม่ไหวถ้าไปติดนี่ไปถึงนู่นนี่ดำเลยข้าง นี่นะฮะเอาไปใช้ได้นะทุกคนสูตรตั้งแต่เด็ก
คนอื่นเขาก็น่าจะติดฟิล์มอ่ะ
เออนะ
ฟิล์มก็เข้าได้นะคะ
รถซิ่งไงเฮ้ยเออฟิล์มเข้าได้นะฮะ
เข้าได้นะคะสงสารพี่แกค่ะ
สงสารว่าร้อนเหรอ นี่ฮะ ม่านครับผม ร้านฟิล์มเข้าได้นะครับยังว่างอยู่ อ่า ขับรถก็ต้อง คาดเบล อ่าตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะฮะ หมึกเกยตื้นนี่นะฮะหมึกตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวผู้
ไม่ค่ะ
เพราะมีหนวด
ไป
มาแล้วครับผม
เดี๋ยวเราใช้ราคานะครับ
ครับผม นี่ครับ
สี่ร้อยบาท ตรงนี้ถึงตรงนี้
อ่าครับผม อ่าได้แล้วครับสองตัว ไปโอเคครับ
น้องไม่ดินเมื่อกี้ไม่ดิน
ไหนฮะ อ่า นี่จะเป็นเมนูเด็ดของร้านนะครับ
ถ่ายไหมคะอันนี้
ใช่
โอเคแล้วไป หมึกอะไรนะเนี่ย
หอยมะระครับผม
เอาละหอยมะระ
ครับ ธรรมดา
โอ้ดูไข่ดิ
หมึกสายว้าวดีไหม
นี่ไง แบบสดๆจริงๆเมื่อกี้เขาเพิ่งตกขึ้นมา
ดินครับหมึกหอม จะใส่นี่เลยครับผม
นี่ครับ
นี่ชื่อร้านอะไรนะครับผม
หมึกหอมเกยตื้นพัทยา
มาได้ที่
ก็ถ้าเราขับขับมาทางกรุงเทพนะครับเดี๋ยวเรา search ใน Google ก็จะเจอนะครับแต่ว่าถ้าใครมาไม่ถูกนะฮะง่ายๆเลยครับตั้งพิกัดที่ฟาร์มจระเข้ครับอุทยานหินน้ำพีและฟาร์มจระเข้ตรงมาเรื่อยๆเข้าเข้ามาถึงก็เลยฟาร์มจระเข้นะครับตรงมาอีกจะเจอสี่แยกกวนตลาดนัดกวนอูนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามันจะเป็นหนองปลาไหลซอยหกเข้ามาร้านจะดูลึกลับหน่อยนะครับอยู่ในป่าในหลืบนะครับเขาเรียกว่าไม่ไม่ได้อยู่ในในป่าในหลืบเรียกว่าอยู่ในขุนเขาดีกว่าครับเพราะว่าลึกมากนะฮะแต่ถ้าเรียกในในขุนเขาไม่เรียกเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขา
ครับผม อ่ะอันนี้ก็ถึงห้องของเราแล้วนะครับผม ว้าว นี่นะฮะห้องนี่ครับทีวีครับผม แล้วก็นี่ชอบไฟที่นี่มาก นี่ทีเด็ดเลยอันนี้เก็บไว้ที่หลังดีกว่า เหนื่อยๆที่นี่นะฮะ ที่นี่นะฮะตึ๊ดพอแล้วเขาไม่ได้มีส่วนลดให้เรานะฮะต่อไปฮะที่เด็ด โอ้โห ไง ลูกหูลูกตา มาก อ่า นี่ฮะของทั้งหมดที่เราได้มา นี่จากร้านหมึกเกยตื้น
หมึกหอมเกยตื้น
หอมเกยตื้นนะฮะนั่นแหละครับผมเขาแถมเรามาให้นะฮะเลยรีวิวให้เขาหน่อยอย่างแรกเลยฮะ อันนี้นะฮะ หอยมะระถ้าถ้าแงะออกมาแล้วจะเป็น ชึบเป็นอย่างนี้ อ่านี่หอยมะระนะฮะอันนี้ กั้งกระดาน หมึกหอม นี่ครับหมึกหอมเป็นซาซิมิ ครับผมวันนี้จะกินลูกตาโชว์ นี่หมึกสายนี่เลยพี่เจ้าของร้านฝากมารีวิวนะครับผมอ่าเป็นหอยจ่อคล้าย กุ้งแช่น้ำปลาแหละมา ที่ขาดไม่ได้เลยวาซาบิ นี่ฮะหอยมะระ หลายคนยังไม่เคยกิน วาซาบิ กับซีฟู้ดนะครับผมมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะ มาลองกัน อืม สดมากครับทุกคนต่อไปเลยฮะ อันนี้ชื่อว่า กั้งกระดาน มาลองกัน มา อืม อืม ใสหวานมากครับผมกรอบเข้าไป หมึกสายนะฮะ จะเป็นตัวละห้าสิบบาทตัวใหญ่ร้อยหนึ่งผมเอาตัวเล็กมาสองตัวนะฮะ ค่อนข้างหนึบนิดนึงฮะ อ่าต่อไปนะฮะ นี่ที่เขาบอกว่าฝากมารีวิวที่แรก ชื่อหอยหอยจอบหอยจอบนะครับ มาลุย อืม อืมอร่อยมากต่อไป นี่จะเป็น ปลาไทยนะฮะเขาบอกว่าเนื้อจะหวานเหมือนกันแต่ว่าจะไม่มันเหมือนแซลมอนไปลุย อร่อยครับอร่อยไม่คาวนะฮะกินได้นี่ทีเด็ดวันนี้เลยฮะไม่เคยกินเลยใครดูนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
เขาจะกินโชว์นะ
นี่นะฮะไม่เคยกินที่ไหนเลยนะฮะ เหมือนเคี้ยวลูกตาจริงๆนะ ก็จะสรุปกันให้ฟังนะครับผมว่าอันไหนอร่อยที่สุด จริงๆอร่อยทุกอย่างนะครับมันไม่คาวผมชอบตรงเนี้ยผมไม่ชอบกินอาหารคาวมากแต่ชอบอาหารดิบไม่เป็นไร <laughs> อ่ะนี่เลยฮะที่ผมนี่ฮะ ผมว่าอร่อยที่สุดเลยฮะให้ เอ็ม วี พี เลย ชอบมากๆแต่อร่อยทุกอย่างครับแต่ผมชอบอันนี้สุดผมไม่รู้ราคานะครับอันนี้ลองดูในเพจของที่ร้านได้นะครับ นี่นะฮะพามาชมวิวทะเลติดกับที่พักเราเลย นี่ฮะหาด ไปดื่มด่ำบรรยากาศก่อน
ติดเลยดิ
นี่นะฮะ ถ้าคืนนี้มีดาว เดี๋ยวจะส่องดาวให้ทุกคนดูกันนะครับทุกคน เรามาลุ้นกันว่ามีดาวไหม ไปกันก็ห้าทุ่มกว่านะครับผม วันนี้จะพาไปดูดาว แต่ว่าเมฆมาฝนมาเต็มเลย ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปไหนกัน ไปดูกันได้เลย ไป คืนนี้ขอนอนกันนะครับ
Two thousand years later.
ตอนนี้นะครับ ตื่นแล้วครับผม สิบโมงกว่าเกือบสิบเอ็ดโมงแล้ว พาไปดูวิวข้างนอกนะครับผม ไป มาฮะ กินโชว์นะฮะวันนี้ อือหือ นี่ อืม นี่ฮะทุกคน นี่นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ อือหือ ไป อ้าว ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์กันไปที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูหาดหน้าโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหาดข้างล่าง นี่พาไปดูสระว่ายน้ำก่อน
อ่ะ
อ้าวไปกัน อ่า ตอนนี้นะฮะ เราพามาดูทะเลกัน ตอนนี้น้ำจะลงเยอะมากๆ นี่ผมจะพาครีเอทีฟมาเลี้ยง ปิดหาดเลี้ยงให้หมดเลยครับผม ดูกัน ไป เราจะไปไหนกันต่อ ไปดูกัน ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะครับผม คลิปต่อไปเราจะไปช่วยบริจาคคนโควิด
ก็ใครอยากจะสมทบทุนเราก็ติดต่อมาได้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ
ใช่ครับ อยากสมทบทุนหรือช่วยเหลือ ถ้าใครไม่มีกำลังทรัพย์อยากจะช่วยก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็พอนะครับผม
ครับ
คลิปนี้ขอ ม้าไปก่อน ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
ถูกแล้ว ไป
บาย
ขาดไม่ได้เลยนะครับผม นี่ จ้างมาแล้วนะครับผม ขอบคุณรถดีๆจากเต็นท์ดอลลาร์ยี่สิบสามกาลาดด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมมีรถเท่ๆมาขับ มาเที่ยวทำคลิปให้ทุกคนดูอย่างนี้ ใครซื้อขายรถอยู่ไปติดต่อได้นะครับผม ไปละ บ๊ายบาย
จำชื่อกูไว้ชื่อกูดอลลาร์ถ้านามสกุลเป็นบาทก็อย่ามาวัดมาเทียบกับดอลลาร์